สวัสดีครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ ช่อง Relax Channel นะ พอดีตั้งแต่หมดคูณ 50% นะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะ พักไปประมาณเกือบๆ2อาทิตย์นะครับ ก็ วันนี้ ผมจะมา รีวิวอย่างหนึ่งนะครับผมเป็นเชิงตอบปัญหากับเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ว่า ปัญหาที่พบบ่อยที่สุดนะ อันนี้จากคอมเมนต์นะครับ ก็คือเรื่อง SP นะครับ ไม่เพียงพอนะ SP ไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะ คือพูดง่ายๆคือสายธนูเนี่ยใช้ SP ค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับ สำหรับผมนะ ทางแก้ก็อย่างที่ผมตอบคอมเมนต์ไปนะครับ 1ก็ เป็นตัวเรื่องของพีซแต่งงาน แต่ทีนี้ในกรณีที่ เราลงมาใน dungeon ลึกๆ เราไม่สามารถเรียกพีซแต่งงานมาได้เนี่ย เราทำยังไงนะครับ วันนี้ผมเลยจะมาแนะนำสกิลหนึ่งก็คือ Masquerade-Ignorance นะครับ หรือสกิลหน้ากากนั่นเอง สกิลนี้ดียังไงนะครับ ก็คือเราจะดูด SP ของเป้าหมายนะครับ พูดง่ายๆคือ monster ไม่ว่าจะเป็น monster หรือเป็นคนนะครับผม ซึ่งไอตัวเนี้ยมันก็จะโอกาสสำเร็จก็จะขึ้นอยู่กับค่า DEX แล้วก็เลเวลของตัวละครนะครับ รวมถึงเลเวลของสกิลด้วยนะ ก็คือขั้น 3 ก็คือ จะโอกาสติดสูงสุดนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดคือขั้นต่ำเนี่ย30 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ คือโอกาสใช้1ครั้งมีโอกาสติดประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเรา DEX เยอะแล้วก็เลเวลค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับตัวละครหรือ monster นะครับ โอกาสติดก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก สกิลนี้นะครับผมจะใช้ Face Paint นะครับ1 Face Paint นะครับ ต่อการใช้สกิล1ครั้ง แต่สิ่งที่ได้มาคืออะไร1 monster จะติดใบนะครับ พร้อมกับ SP ที่เราจะได้คืนมา เดี๋ยวมันใช้ยังไงผมจะใช้ให้ดูนะครับ โอเค อันนี้พอดีผมมา ลง quest เก็บ quest board ด้วยนะครับ ของกลาสพอดี เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูเลย เดี๋ยวผมจะ ใช้ SP ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เหลือ SP ประมาณ เดี๋ยวผมเอาให้สักแบบใกล้ๆหมดเลยนะ แล้วผมจะเล่นให้ดูว่าเวลาผม SP ใกล้หมดเนี่ยผมเล่นยังไงนะครับ เอาเป็นแบบของจริงไปเลยสถานการณ์จริงไปเลยนะ 21 ละ จบ 30 ก็น่าจะเหลือ SP ประมาณครึ่งหลอดพอดีนะครับ โอเค 23โอเคนะครับผมก็สังเกตเห็นไหมครับว่า SP เนี่ยเอาตรงนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวขอเคลียร์ขออนุญาตเคลียร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาให้หมดก่อน โอเคก็จะครบ30พอดีโอเครีบตก เห็นไหมครับตอนนี้ SP เหลือ627นะครับถ้าผมใช้ Ignorance ปุ๊บ ติดปุ๊บเป็น687เลย785เห็นไหมครับคือ มันจะได้ SP นะครับจากตามเลเวลของ monster นะ เนี่ยแป๊บเดียว900แล้วเห็นไหมครับ เนี่ยคือหน เป็นวิธีหนึ่งแล้วกันที่สำหรับกรณีเพื่อนๆที่ไม่มีหมวกไลเวิร์ดนะ ถ้าไม่ใช้หมวกไลเวิร์ดเนี่ยอันนี้ก็เป็นตอบ เขาเรียกอะไรตอบโจทย์แล้วกันที่ว่าถ้า SP หมดจะทำยังไงนะครับผมและไม่มีพิษแสงงานในจังหวะที่เรามาลงดันเนี่ย อันเนี้ยสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้จะแบบ skill point เหลือเงี้ยพอเลเวลสูงขึ้นสัก150-160เนี่ย skill point มันจะเหลือค่อนข้างเยอะนะครับผมก็แนะนำเป็นทางเรื่องหนึ่งคือ Masquerade-Ignorance นะคือจะทำให้ ประหยัดปั๊มไม่จำเป็นต้องซื้อสตรอเบอรี่นะคือซื้อไอ้ Face Paint มาใช้แทนนะครับ อย่างเงี้ย สมมุติเราอยู่ในสมมุติเรามาลงกราสเฮมนะครับเรามาลงชั้นลึกมากเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิด monster level น้อยดูนะ892นะ ถ้า monster level น้อยเนี่ยจะขึ้นน้อยมากนะครับผมเพราะว่ามันต้องใช้ SP ก็คือ50คือ skill เนี้ยเหมาะสำหรับ คนที่เลเวลเยอะแล้วไปเก็บกับ monster ที่เลเวลเยอะถ้าเกิดเลเวล100ต้นๆเนี่ยผมจะไม่แนะนำให้อัพนะครับ ก็สัก140 150นะครับก็ ถ้า point มันเหลือหรือ เจอปัญหาเรื่อง SP ไม่พอใช้นะผมก็แนะนำเลย Ignorance นะครับแล้วมันไม่ได้มีดีแค่ดูด SP นะมันใบ monster ด้วยนะครับ monster เวลสูงๆหลังๆเนี่ยมันใช้ skill นะผมดูดก่อนเนี่ยนะตัวไหนเจอผมก็ดูดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เต็มแล้วนะครับดูด SP ไป ลากไปก็ดูด SP ไปนะ โอเคเนี่ยเล่นอย่างนี้นะครับ มันจะประหยัดได้เยอะมากเห็นไหมครับ SP ก็ยัง 1,200 คือพูดง่ายๆคือ SP จะไม่หมดนะถ้าเกิดเรา ใช้ skill นี้ไปด้วยระหว่างที่เราลากนะครับ แต่ถ้าเกิดเจอ monster วิ่งเร็วๆอย่างเงี้ยผมก็ไม่แนะนำให้ใช้นะให้ใช้ Fence Bomb นะครับ เนี่ยเจออย่างเงี้ยวิ่งเร็วๆแล้วก็ อาศัย Paint Bomb เอาลากไปนะครับ ประมาณนี้ หรือจะไล่ arrow เลยก็ได้นะถ้าเกิดใส่ Temp Dex แล้วไล่เร็วพอนะครับ arrow เลยก็ได้ ถ้าเราโดนขัดก็ Paint Bomb ออกมานะครับ พอ SP ผมเหลือสัก800เงี้ยผมก็เอาละหาละ870ตัวหนึ่งเนี่ยมาตัวเดียวเงี้ยเราก็ใช้ได้นะ900ละ1,000ละเห็นไหมครับแป๊บเดียว SP ขึ้นจะขึ้นไวมากนะครับถ้าใช้ตัว Ignorance นะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปซื้อสตอซื้อบูแพงๆนะก็ อันนี้ก็จะประหยัดลงไปเยอะมากเลยเรื่องงบประมาณนะครับ สวัสดีครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปแนวทางการเล่น Shadow Chaser สายธนูนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ